ป้าค่ะทุกคนจะพาเดินไปบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะ เอาสตรอเบอรี่กับแรดิชไปฝากพ่อปู่แม่ย่ากันค่ะ นี่ก็จะพาดูนะคะทางเดินนะคะ ที่จะเดินไปบ้านพ่อปู่แม่ย่า ที่เยอรมันนะคะเขาก็จะมีทางแบบนี้นะคะสำหรับคนที่จะเดินหรือไม่ก็ปั่นจักรยานนะคะเขาก็จะเขียนไว้ตรงนี้นะสำหรับเดินนะ ตรงนี้นะสำหรับปั่นจักรยานได้นะคะ ก็แวะดูดอกไม้ข้างทาง หน้าร้อนที่เยอรมันนะคะ มันก็จะมีดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ สลับปรับเปลี่ยนไป อันนึงโรยราอันนึงก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ อุ้ยดงนี้ก่อนจะถึงบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะ สวยจังเลยเดินมาประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ เอารถพ่อปู่ไปใส่เนาะบ้านเนี่ยคือบ่อยู่เนาะ เปิดประตูแบบนี้ไปไหนเนาะก็เข้าไปบ้านแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็ไม่เห็นแม่ย่าเนาะเรียกหาก็เลยมาดูดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบพันราชินี บานแล้วค่ะ สวยมาก ใจละลาย ใจละลาย เดี๋ยวสิมันลอย มันลอย ลอย ลอย ลอยไปปลูกอยู่บ้าน <laughs> อยู่มา10 ปีก็จะมาดูดอกกุหลาบบ้านแม่ย่านี่แหละค่ะ แต่ละต้นอ่ะมันหลายสิบปีแล้วนะคะ เข้าไปในบ้านไปหาแม่ย่าอีกครั้งก็ไม่เห็นค่ะ ไม่เจอก็เลยไม่อยากกวนเนาะก็เลยรีบกลับ เพราะว่านายช่างอาจจะเลิกงานแล้วนะคะ อันนี้เป็นชื่อเมืองที่เราอยู่นะ เมืองเอลเซอร์นั่นเองนะคะ ก็คือเป็น Ort นะ Ort ไม่ใช่ Stadt นะคะ ที่นี่เรียกว่า Ort นะคะ นี่ก็จะเดินทางนะคะ กลับตรงนี้เป็นร้านขายเหล้าเบียร์เครื่องดื่มนะคะนี่ต้นไม้ถ่ายให้ดูคือสวยมากเลยเมื่อกี้เนาะเรียงตามทางนะเขาเริ่มเอาดอกไม้มาลงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นวงเวียนใหญ่ <laughs> ของเมืองเรานะคะ เห็นไหมเขาเริ่มเอาดอกไม้มาลงสวยมากเลย เป็นผู้ชายนะเขาจะมาปลูกนะคุณหนิงเคยผ่านแล้วก็มาเห็นเขาปลูกปลูกปลูกนะ แล้วก็ทางอำเภอเขาก็จะมีส่งรถมารดน้ำนะคะเป็นโรงแรมคาปูชิโนเดินข้ามไปฝั่งทางนู้นนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะคะ เป็นรูปเท้าให้เดินข้ามไปได้แล้วรถก็จะจอดให้เราเดินชมไปเรื่อยๆเพราะดอกไม้มันเยอะมากเขาปลูกแบบว่าประดับตกแต่งเมืองให้สวยน่าชม คิดว่ากลับบ้านคงจะทำกับข้าวไม่ทันแน่ๆเลย <laughs> เราแวะร้านตุรกีค่ะร้านเกบับดูเนอร์ดีกว่านะคะ ที่พึ่งยามยาก <laughs> เราจะได้ไม่ต้องทำเอง คนผู้ชายที่ทำอยู่นะคะ มาทีไรเขาก็จะถามว่าเธอมาจากไหน บอกแล้วว่ามาจากประเทศไทยนะทางกลับเลิกงานมากำลังจะเลี้ยวไปทางนู้นเห็นเมียมาแต่ไกลเลยค่ะอู้ออร่าเมีย ตะโกนถามเมียว่ามันเดินอ่อยอะไรแถวนี้ว่างั้น ถึงบ้านแล้วค่ะเมียก็หิวแม่ไปใส่หิวเขาที่ตายแล้วไปหาเที่ยวทางไหนเนี่ย เมียทำแซ่บบ่คะที่รักค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ชื่อ